เดี๋ยวมาดูที่เลยนะครับผมอ่ะป๋าเดี๋ยวเข้านี่เลย อ่ะป๋าเข้าช่องนี้ อ่ะเรียบร้อย ไปต่ออันเนี้ยเดี๋ยวไปลงอยู่ข้างนั้นเลยเอารถเข้าไปเลยเดี๋ยวผมไปหาจะได้ไม่ต้องเดินตากแดดบ่อย
ป๊อปคอร์นเลยนะครับพี่
อันนี้มีผัวแล้วเดินตามมาก่อนตากแดดไปเถอะอันนี้สามเมตรอยากได้โซนนู้นโอเคปะ อันนี้มีผัวแล้วใช่ไหมเรียบร้อยนะรอหน่อยตากแดดหน่อยเป็นเนื้อก่อนเนาะ ไป หนูที่แหนมทอด เองแฝงคอยดูไว้ว่าเขาทำงานยังไงแล้วเราก็จะได้ทำได้ เอาของมาลงรถจอดตรงนี้นะก่อนสี่โมงมาจ่ายตังค์นะจ๊ะ มีผัวแล้วทำเองนะ <laughs> พิซซ่าครับจากสีนี้ฮะถึงสีนี้นะครับรถจอดได้จ่ายเงินก่อนสี่โมงที่ร้านผมนะ โอเค เปอร์เอารถจอดตรงนี้เลือกเลยระหว่างช่องนี้กับช่องนี้ชอบช่องไหนก็เอาเลย
ครับผมช่องนี้ก็ได้
โอเคนั้นคุณเอาช่องนี้เนาะรถจอดนี่ครับเอาของลง
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผม อ้าวสุดสวยมานี่ว่า มีส้มตำด้วยมีส้มตำด้วย แคบหมูนี่แม่เพิ่งทอดเสร็จเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โหนี่ส้มตำด้วย
ใช่ใช่โฆษณาหน่อย
โอ้โห แม่เล่นดุนนี้เลยเหรอโอ้โห my god มาสายมาสาย จากสีแดงนี้ถึงสีแดงนี้อะไรบ้าง
แตงกวา
แตงกวาโซนนี้มีไหมไม่มีจากสีแดงนี้ถึงสีแดงนี้นะครับ รถเอามาจอดเลยโอเค
น้ำพริกแมงดาครับ
น้ำพริกแมงดาเดี๋ยวมาต่อเจ้านี้เลย
ต่อเจ้านี้
อ่า
โอเคครับพี่
จากตรงนี้ถึงตรงนี้ที่ตรงนี้มีสี่เมตรแบ่งเหลือว่างนี่ห้าสิบเซนห้าสิบเซนไว้เดินหน่อยรถจอดได้ ไปจ่ายเงินก่อนสี่โมงเย็นตรงร้านผมนะ โอเควันนี้ก็จัดตลาดนัดครับอยู่ที่อำเภอ ท่าบ่อจังหวัดหนองคายอยู่หน้าโรตัสครับผมใครอยากจะมาค้าขายนะหมันหมานปังๆครับผมอ่ะยินดีต้อนรับผมมีทั้งหมดสิบตลาด เข้ามาปรึกษากลิ้งกลางโทรมากันได้ส่วนใครอยากกินต้มนะครับมาเจอผมเลยวันนี้นะครับวันที่สองนะฮะอยู่ท่าบ่อหน้าโลตัสทุกวันพฤหัสและเสาร์ยินดีต้อนรับ ไป